อ่ะ
โดยสบายดีน้อง
โอเค
สบายดี
นิง
สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อ
ทำน้องหนิง บ่ได้ออกหน้าบ่น้องหนิงมื้อนี้
ออกอยู่
ออกแล้วยังสิออกอยู่บ่หรือว่าเข้ามา
โดย หากะเข้ามากินออกไปแล้ว
อื ม
กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
แต่ยังเด้กินเนาะ
กินต้มไก่
โอ้
โอ้ของแซ่บเลย
แนวแซ่บแท้นะ <laughs> แนวให้สะพวงแต่อยากแท้เนาะสะพวง
แม่น
เออของแซ่บเด้นะต้ม
ต้มไก่หนึง
ต้มไก่
ไก่ เป็นแบบต้มไก่ยอเฮือนบ่มื้อนี้หรือว่าจั่งใด
แม่น
อืม
ยอเฮือน
อืม
ผู้เฮือนอยู่หน้าบ่
โดย
อืม
แบบว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่สร้างเพิ่นกินแล้วก็กินพร้อมเพิ่นเลยเนาะ
แม่น
อืม ยอเฮือนเพราะว่ามื้อวานนี้ เห็นแต่สร้างเพิ่นขุดดุมเนาะขุดดุมไว้เพราะว่าพ่อน้องแพทย์ก็ได้ออกไปว่าสิไปหาน้องเพิ่นมื้อวานนี่แหละพี่น้องเนาะว่าสิมอบเงินให้น้องเพิ่น
โดย
แต่ว่า บ่พ้อน้องเพิ่นน้องเพิ่นยังบ่ทันได้ไปมื้อวานนี้
อืม
ก็เลยกลายไปเลยหั้นนะ ก็เห็นแต่สร้างเพิ่นขุดดุม
มื้อนี้บ่ได้ออกนาบ่
ออกแต่เข้ามาแล้ว
โอ้
ใช้หลานได้จ้ะ
หลานอยู่นะ
มันย่างเนาะเจ้ากันเนาะ
หลานอยู่นะ
พี่อ้ายมาส่งในเพิ่นขี่รถมา
ตอนไปน่ะย่างบ่
อืม
แม่น
ตอนมาขี่รถ
ตอนมาน่ะขี่รถมา
อืม อยู่เฮือนกับไผซะนี่
อยู่เรือนผู้เดียว
โอ้อยู่เฮือนคนเดียว
ผู้เดียวหลานน้อยอยู่นาเห็นว่าไปแย่ไข่มดแดงอยู่นา
บ่ได้ไปมื้อนี้
บ่ได้ไปบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อ๋อ แต่เก่าน่ะไปอยู่เนาะ
แม่น
แย่มาขายบ่
อ๋อ
แม่มากินนี่ละ
บอกว่าแย่มาขายฮะ
เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางใดน่ะเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน
เพิ่นอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละ
ของเจ้าใด
อ๋อ เป็นผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเนาะ
แม่นเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
อืม
โดย ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศอยู่ทาง อเมริกาพู้นบ่
แม่น
นั่น
เสียงรถกันเนาะ
ก็ได้ช่วยเฮ็ดเรือนให้ เฮ็ดเรือน ให้น้องหนิงบ่หรือว่าให้หลานหรือว่าจั่งใด
ให้หลานกับอ้าย
โอ
อ๋อ
้
ให้หลานให้น้อง
พอดีเลยเนาะ
ใบเพิ่นบ่
น้องใบบุญเพิ่นชื่อ
น้องใบบุญ
ใบบุญ
ซื้อใหม่บ่
โดย
อ๋อ
เออน้องใบบุญ
แต่ก่อนเพิ่นสิชื่อใบพางบ่
ใบพางบ่
อ่า
ใบบุญเออม่วนเลยเนาะ
มานี่ใบบุญได้บัดนี้เนาะ
<laughs> แม่น
แม่นม่วนม่วน
ซื้อม่วนนะ
ก็ชื่อม่วน
ซื้อม่วนเด้
ม่วนดีก็เพราะว่า
ใบบุญ
แบบว่าเราก็เนื่องจากว่าชื่อใบบุญนี่ก็มีความหมายอยู่เดะเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
แบบว่าเราก็แบบคือน้องเพิ่นก็ได้รับการช่วยเหลือตั้งแต่
มี แม่นมีคนช่วยเหลือเนาะ
แม่น
แม่น
เลยว่าน้องใบบุญ
แม่น
อืม
เพิ่นอยากไล่เองเพิ่นบ่
เพิ่นซื้อให้
อ๋อ
อ๋อผู้ใหญ่เพิ่นชื่อให้
แม่น
อืม
เพิ่นก็ซื้อเข้ากันอยู่
ก็ม่วนม่วนม่วน
คิดว่าทางน้องนิงตั้งให้นะ
เนาะม่วนเด้เพิ่นน่ะ ใบบุญ
ว่าง่ายกับทางผู้ใหญ่เพิ่นตั้งให้เนาะ
โดย
อ๋อน้องใบบุญ
น้องใบบุญ กะเพิ่นกะฮู้เนาะบ่ได้ไห้ได้ฮ้องทางน้องด้านน้องใบบุญก็ได้
รู้
ป้อนข้าวเพิ่นมื้อละจักเทื่อล่ะน้องใบบุญ
บางเทื่อก็สองเทื่อ
สองเทื่อ
โดย เทื่อเอานมให้กินก็บ่ได้ป้อนข้าว
ตอนเช้าตอนแลงนั่นแหละเนาะ
โดย
ตอนเช้าตอนเย็น ยังสิออกอยู่บ่นี่นานี่
บ่ได้ออก
ย่าแล้วเนาะ
โดย
ก็มื้อแลงพุ่นแหละแม่เข้ามาเนาะ
ว่าออกไปแล้วก็เข้ามาซักเครื่องให้หลานพร้อม
โอ้ก็คือเข้ามานี่มาซักเครื่อง
โดย
ซักเครื่องสิแห้งบ่มื้อนี้เนาะ
ตากลมนี่แหละลมพัด
เบิ่งคือสีมันมืด
ฝนสิตกได้
ครึ้ม
ฝน
เนาะ
ฝนเนาะ
สิตกนี่แหละ
ตากเอาลมคือน้องนิงเว้าเนี่ยพัดเสือกันนะ
เออ ตากลม
เพิ่นเข้ามาซักเครื่องให้หลานเนาะ
โดย
แม่นแหละอยู่หน้าก็อันน้ำก็สูบเอาเนาะเมื่อยสูบแม่นแหละ
แม่น
เข้ามาซักในบ้านน่ะสบายเปล่งน้ำได้โลด <laughs> อืม
แม่น แม่นแม่น จำเป็นนะบ่มีแดดก็เนาะ
แม่น
แห้งบ่แห้งก็ต้องจำเป็นเพราะว่า ซักผ้าอ้อมนี่บ่
ซักเสื้อ
ซักเสื้อหลาน
โดยแม่น
อ๋อ
ซักเสื้อหลานเสื้อหยัง ผ้าอ้อมก็ คือสิบ่ปานใดเพราะว่าเราใส่เพิดเนาะ
โดย
เหี่ยวก็บ่ปานใดดอก ใส่เพิดแล้วก็สบายอยู่ดอก
ให้น้องนิงคนรู้อยู่เนาะ หัดไว้บัดเพื่อได้ลูก
ซ้ำลูกได้น้องนิงว่านี่ก็
แม่นแล้ว
ส่ำลูกป้อนข้าวป้อนน้ำ
<laughs> แม่
เอาอยู่ตลอดเวลาเนาะผลัดเปลี่ยนกันกับแม่
โดย
ก็ส่ำลูกแล้วนะ เป็นจั่งใดแบบว่าการเลี้ยงหลานนี่แบบ ส่ำแม่แล้วเนาะการเลี้ยงนี่ก็แบบเป็นจั่งใดลำบากบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ลำบากปานใด
ก็บ่ลำบากเนาะ
โดย
อ๋อ ก็ย้านว่าโอ้เลี้ยงมาก็คือสิอันนั้นหั้นนะ
มี
แบบเคยเอาแล้วก็บ่เมื่อยปานใด
แบบเราเคยเอาเคยชินแล้วว่าซั้นซะเอาไปเรื่อยๆ
โดย
โอ้เพิ่นก็เริ่มเห็นหมดแล้วเดะเดี๋ยวนี้เนาะเริ่มเห็นคนแล้ว
แม่น
ฮะ
หยอกก็หัวแล้วเดะ
หยอกกับหัวยิ้มบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
โดย
เอ
จัก
อ
ก็ม่วนนะเนาะ
จักเดือนได้เลยเนาะ
ได้4 เดือนปลายแล้ว
โอ
4 เดือนปลาย
4 เดือนกว่าแล้ว
้
โอ้ดีน้อย
อืม
จักหน่อยก็คลานได้
กำลังจะหยอกหัวเนาะ
แม่น กำลังขี้ร้ายก็โตแล้วส่ำนี้
มีเด็กน้อยก็ม่วนแล้วเนาะม่วนอันไปอีกแบบได้
<laughs> ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง
แม่น
ต่อตามใหญ่มาเอิ้นละสาวเป็นแม่แล้วหวาน
แม่น
เพราะว่าน้องนิงเพิ่นก็ได้จับวายมาแต่น้อยเนาะเพิ่นสิเอิ้นแม่แล้วบัดใหญ่มานี่ก็
แม่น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  แม่นเป็นแม่หนิงแม่หนิงจั่งซี้ล่ะ
ถ้าสาวคือสิบ่เลิกดอกสาวพวงนี่ค่ะว่า
แม่เนาะ
ก็อย่าเพิ่นเนาะ
แม่น
เจ้าสิให้ร้องบ่
ให้ฮ้อง
อ๋อว่าบ่ให้ร้องนะ <laughs> ก็ให้ฮ้องว่าซั่น เป็นจั่งใดทางพ่อเลาโทรมาดุอยู่บ่ ทางบ่พร
โทรมาดุอยู่
ก็โทรมาเรื่อยอยู่เนาะ โทรมาดูอยู่
โดย
เพราะว่าคิดฮอดลูก
เทื่อมื้อหนึ่งนี่ก็สองสามเทื่อแล้วเพิ่นโทรมา
มื้อหนึ่งสองสามเทื่อ
โดยเทื่อก็สี่เทื่อเพิ่นโทรมาจอบเบิ่งลูกเพิ่นนะ
สามสี่เทื่อบ่ค่ำว่าซั่นซะ
เพิ่นบ่โทรมาหาลูก
ยังค่ำๆอยู่
เฮ็ดงานก็เมื่อยพุ่นนะ
อืมแม่นแหละเนาะ
เฮ็ดงานก็เมื่อยแน่แหละเนาะ ก็ต้องสู้ๆล่ะ
แม่น
ก็คิดฮอดลูกก็เอาลูกเป็นกำลังใจว่าซั่นซะ ก็เลยโทรมาหาลูก
คิดฮอดก็โทรมาเนาะ
แม่น คิดฮอดก็โทรมา
แม่น
เพิ่นก็ไปได้หลายเดือนเติบเดะนี่เนาะ
แม่น
ทางบ่พรลงไปก็ได้
เพิ่นไปเพิ่นก็เฮ็ดงานหยังแหละ
เพิ่นเฮ็ดงานผักคะน้า
ผักคะน้า
โดย
โอ้ แต่ก่อนเฮ็ดสวนบักนาวบ่
แม่น
ง่ายเลยเนาะ
ย้ายไปเฮ็ดงานผักคะน้าว่าซั่น โดย มีสายเข้าเด้นี่ เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าคิดว่าอยากมาบ่
เพิ่นก็ว่าอยากมาอยู่หาเงินเลี้ยงลูกก่อนเพิ่น
คิดอยากมาอยู่
โดย
แต่ว่าหาเงินเลี้ยงลูกก่อนเนาะ
แม่น
ดูไปเนาะลูกก็ยังกินนมกินข้าวเนาะ
อืม
โดย
แม่น
ข้าวป่อง
ข้าวกล้องข้าวซีรีแลค แล้วก็กินนม
อืม
เล็กโตเย็นเนาะ
แม่น
เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
เบอร์หนึ่ง
ยังกินเบอร์หนึ่งเนาะ
โดย
เพิ่นก็กินนมเก่งอยู่บ่
กล่องหนึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เก่ง
อืม
ประมาณแสนปลายนี่แหละ
โอ้
โอ้ หนักหน่วงอยู่เด้
แพงอยู่เด้เนาะ
กล่องหนึ่งก็ประมาณแสนปลาย หรือว่า200นี่แหละเนาะ200กว่าบาทเนาะ
แม่น
ประมาณนี้แสนเท่าไหร่แสนปลาย
ประมาณ 30-40นี่
ปลาย อ๋อ
อ๋อ240 50 บาทน่ะเนาะประมาณนี้แหละ
แม่นแม่น แพงอยู่เด้พี่น้อง เดือนหนึ่งนี่เพิ่นกินเบิดจักกล่องเนาะ
ประมาณสองกล่อง
เดือนละสองกล่อง
เทื่อก็บ่ฮอดเดือนเท่านั้นเพิ่นกิน <laughs> เพิ่นกินเก่งคือหยังนี่
โอ้ ขี้ร้ายก็โตเนาะก็ตาม
โดย
วัยเด็กนั่นแหละ เพิ่นก็กำลังเจริญอาหารกำลังสิกินอาหาร ช่วงนี้กำลังเติบโต ขี้ร้ายก็โตเพิ่นก็กินก็อย่าเพิ่นเนาะ ดีกว่าบ่กิน
แม่น
กินเพิ่นกินเพิ่นกินอยากใหญ่เด็กน้อย <laughs> กินข้าวกินน้ำกินนมก็ดีละ ดีกว่าบ่กิน
มันก็เริ่มขอมแล้วค่ะ
แม่น
เริ่มค้านแล้วน้องหนิงคำสิเก็บเอาแล้ว
ต่อไปย่างแฮง
<laughs> ปืนไม่ปืนตอกได้แม่น
แฮงสิแล่นนำย่างได้แฮงสิแล่นนำได้ค่ะ
แม่น อย่างใดเพิ่นแฮ่งแนะนำ จ้างช่างเพิ่นบ่เฮ็ดน่ะ
แม่น
จ้างช่างเพิ่นเฮ็ดเรือน
ขายหวานเนาะ
เท่าไหร่หาจ้างช่างเฮ็ดเรือนน่ะ
บ่รู้นำทางผู้ใหญ่เพิ่นทางผู้ใหญ่เพิ่นเป็นผู้จ้าง
โดยเพิ่นเป็นผู้จัดการเบิดเนาะ
อืม
โดย
เราก็แปลว่าแค่หาข้าวหาน้ำสู่ช่างเพิ่นกินนี่บ่
แม่น
โดยแบบว่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำช่างนี่คนในบ้านนี่บ่
โดยคนในบ้านเดียวกันนี่แหละ
คนในบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย จั่งง่ายว่าซั่นซะเนาะ เพิ่นก็ เคยเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานมาเพิ่นก็เป็นช่างแบบอันนั้นก็ได้คือกันนำบ้านเราก็ได้ แต่ก่อนนี่สิมีแต่ช่างแก้วได้ไปเฮ็ดเรือน <laughs> ในบ้านนั้นบ้านนี้ แต่ตอนนี้ก็ช่างก็หลายแล้วเพิ่นก็เลยเอาช่างนำบ้านก็ได้ ว่าซั่นนะ ก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างก็เพิ่นจัดการเองเนาะน้องหนิง
โดย
เรือนแบบใดน่ะเจ้ารู้แล้วบ่ทรงแบบใด
เพิ่นว่าโซน มิเดิลบ่
ทรงโมเดิร์น
โดย
โอ้
โอ้เห็นแบบอยู่บ่
อืม
เห็นแล้ว
โอ้เพิ่นเอาแบบให้เบิ่ง
แม่น
งามบ่
ก็งามอยู่
งามเนาะ
โดย
มีจักเสาเนาะ
15 เสา
โอ้
อืม
โอ้ถือว่า
หลังใหญ่เด้พี่น้อง
หลังใหญ่เลยเนาะ
เรือน 15เสา
แม่น
จักห้องค่ะ
สามห้อง
โอ
โอ้
้สามห้อง
สามห้อง
ถือว่าใหญ่ได้สาวพวงเลย
แม่น
15เสาสามห้อง ก็ แบบว่าอีกสามเสานี่เพิ่นสิเฮ็ดอันแบบกระเทิบลงนะเบิ่งนี่เนาะ
แม่น
เพราะว่าสิมีสามห้องอันนั้นน่ะสิมีอยู่12เสาอยู่เป็นห้องนั่นแล้วก็กระเทิบอีกสามเสาก็ข้างหน้าน่ะสิเป็นทรงแนวนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าหลังใหญ่ เฮ็ดอยู่เรือนพู้นก็สำบายเนาะ
โดย
ฟืนไฟก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้นลักแถวๆน่ะ
แม่น
ไปทางใดก็สะดวกสบาย ดีกว่าอยู่พี้อีก หากขาดแต่ห้องน้ำได้อยู่พู้นเนาะห้องน้ำบ่มี
บ่มี
<laughs> ค่อยเป็นค่อยไปบางเทื่อก็บ่าวพรเพิ่นหาเงินหาคำได้ก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะ
โดย
แม่นละห้องน้ำห้องในก็ยังอาศัยป่าไปก่อนช่วงนี้
อยู่ใจใกล้ป้าเด้
<laughs> แม่น ถ้าอยู่บ้านก็ยังว่าบ่มีป่า ฝนตกก็ลำบากหน่อยหนึ่งเนาะน้องนี่
แม่น
<laughs> เป็นจั่งใดคือแปลนหมดเดียวเข้าไปทางนาเจ้าน่ะเพิ่นหลุดบ่หลุดนาบ่
เพิ่นรุดนา
เป็นนาของเขาเจ้าบ่
แม่น
แปลนหมด
เพิ่นรุดเฮ็ดไร่นาเบิดแล้ว
หลุดเฮ็ดไร่นาเบิด แต่ก่อนสิเป็นป่าเป็นดอนเลยเด้อแถวน่ะ นาเจ้าบ่ได้หลุดบ่
บ่
บ่ได้เบิกบ่ได้ไถ
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลูกหยังบ่อยู่นาน่ะ
บ่ได้ปลูก
โอ้หมักแตงก็ร่วงหมดแล้ว
หลงเบิดแล้ว
ร่วงหมดแล้ว สาวดวงบ่ถาม น้องเพิ่นจักดิสาวดวง <laughs>
ทางน้องดินเว้าอยู่บ่
น้องหนิงเนี่ยเราเป็นคน คุยบ่เก่งแน่เนาะ
แม่น เฮาถามแล้วจังอันเว้าเนาะ
แม่น
<laughs>
ถามเราจั่งเว้า
เฮาก็บ่ได้มาหาน้องนิ่งก็โดนเติบเนาะสะดวกเนาะ
แม่น
ถือว่าโดนพอสมควร
โดนเติบบ่
แม่น
สมควรเติบเนาะสมควร
แม่น ตั้งแต่เฮ็ดบุญเนาะสะดวกแม่นบ่สะดวก
แม่น
ไปหาแต่น้องมะนาวบ่
แม่น
จนลืมน้องหนิงจักดีว่า
จนลืมน้องหนิงนี่เนาะ
ไปหาน้องมะนาวสาวมะนาวบ่
จนลืมน้องหนิงแล้วน้องหนิงเห็นอยู่บ่คลิปสาวมะนาวน่ะ
เห็น
เห็นอยู่เนาะ
ได้เบิ่งอยู่บ่
โดย
โอ้ ไปเบิ่งอยู่ว่าซั่น ได้หยังอยากกินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงนี่
ก็ได้ปิ้งไก่ค่ะปิ้งไก่มาแต่นา
ปิ้งไก่
โอ้ถือมาแต่นา
ปิ้งไก่มาแต่นาฆ่าไก่จักโตแล้วมื้อเช้านี่
สามโต
ต้มไก่สามโตพี่น้องเอ้ยเนาะ สู่สร้างกิน สร้างจักคนน่ะ
หกคน
หกคน
โดย
สร้างหกคน
สิไว้อยู่ดอกหกคนน่ะ
แม่น ถ้าเพิ่นเป็นงานหมดก็ไวเนาะ
แม่น
เพิ่นเป็นงานหมดก็ สมมุติว่าเพิ่น เป็นช่างจักสามคนเป็นลูกมือเพิ่นอีกสามก็ ส่ำหนึ่ง ว่าซั่นซะ แต่อันนี้เพิ่น คือสิเป็นงานอยู่ดอก สั่งมาครบเบิดแล้วบ่แม่นหยังกะ
ยัง
มาแต่เสา
เสาแล้วก็ปูนทรายแร่
ปูนแร่ทรายเนาะเป็นอิฐเป็นบล็อกเด้อซะ
โดย บ่ก็เอามาแล้ว
มาหมดแล้ว
โดย
แต่บ่รู้ว่าสิพอหรือบ่
แม่นถ้าบ่พอก็เพิ่นสิว่าสิสั่งมาใหม่หั้นแหละ
โดยเป็นผู้ใหญ่ท่านเดียวบ่เฮ็ดให้หรือว่าผู้ใหญ่หลายท่านเพิ่นสมทบกันเข้ามา
ท่านเดียว
อืมว่าง่ายแบบ
แม่น
ใหญ่ของภายเดียวเนาะ
โดย
แม่นถือว่าเพิ่นใจร้อยจริงๆเนาะ เพิ่น
ใจเกินร้อย
แม่นใจเกินร้อยจริงๆแหละเพิ่นประสงค์สิเฮ็ดให้แล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ย
น่าจะ
การใช้งบแบบเฮ็ดเรือนเป็นหลังนี่โอ้บ่แม่นน้อยเดะถือว่าหมดงบหลายพอสมควรแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิเฮ็ดเรือนแล้วเป็นหลัง
ผู้มีผู้มือนี่ยังเต็กเนาะมีแต่แนวแพง
แม่นซุมื้อนี้ก็แนวแพงๆแล้วมันหยังก็ได้เป็นปูนกระสอบหนึ่งเท่าใดเดี๋ยวนี้70-80แล้ว
อืม
ก็หนักหน่วงอยู่ แต่ก็ ดีใจนำเนาะแบบนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ดีใจนำอ้ายบ่น้องนี่
แม่น
ดีใจนำหลานเนาะ
โดย
เพิ่นก็เฮ็ดให้หลานน้องหนิงก็อยู่กับหลานนั่นแหละเนาะ ก็อยู่นำกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นเรือนเป็นชานก็ได้
สามห้องเลยเด้เนาะ
สามห้องเลยเด้
น้องนิงก็ห้องหนึง
แม่น
น้องไว้ไปฟางว่าคือใบยังไปบุญบ่
ใบบุญ
ไปบุญ
ก็ห้องหนึงเลย
แม่นน้องใบบุญก็ห้องหนึ่งนั่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิมอบเงินให้น้องเพิ่นเลยพี่น้องเนาะ เป็นเงินทางอ้ายฝั่งไทยเพิ่นแหละเพิ่นก็บ่ได้อันประสงค์ออกนามหรอกเป็นเงินจำนวน500บาทพี่น้องเนาะก็ฝากมาให้น้องที่ว่าเพิ่นเคยฝากมาทุกเดือนนั่นแหละน้องละ
โดย
ที่ว่าอ้ายเว้าหั่นล่ะที่เพิ่นฝากของมารุ่นก่อนนั่นล่ะเพิ่นก็ส่งมาให้น้องนิ่งทุกเดือนเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ก็เป็นน้ำใจพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่หลวงบ่หลายก็แต่ว่าเป็นน้ำใจพี่น้องเอ้ยเนาะเงิน500บาทนี่โอ้หาอยู่บ้านเฮาก็ถือว่าหลายมื้อเติบเดะจักสิเฮ็ดหยังจั่งสิได้เงิน500บาทนี่สะดวก
เนาะ
<laughs> จักสิไปขุดกระปูก็
ยากเติบแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ยากเติบเดะนี่
หมดมือยังบ่ฮอดซำนะข่อยว่า
แม่นบ่ได้เดะพี่น้องเอ้ย
500 บาทนี่เนาะ
ไปหาหยังเด้เนาะต่อยอานี่ให้ไข่มดแดงบ่
ยัง
<laughs> ยังยาก
ยังบ่ฮอดสะพวงเลย
แม่นไปแย่ไข่มดแดงก็ยังบ่ได้อยู่ตั้งหลายมื้อเติบเดะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เอ้าน้องนิ
ขอบใจเด้อ
โดยเงินจำนวน500บาท
ดีใจให้น้องหนิงเนาะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วย
แม่น แม่นก็มีผู้ใหญ่ช่วยเป็นน้ำใจเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ได้เว้า
พอได้ซื้อเนาะ
แม่นพอได้ซื้อ
พอได้ซื้อกินนั่นแหละ
แม่นอ่ะจั่งใดก็ให้น้องหนิงขอบบุญขอบคุณทางอ้ายฝั่งไทยเพิ่นเลยเนาะ
โดยก็ขอบคุญขอบคุณทั้งอ้ายอยู่ฝั่งไทยหลายเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องก็ให้อ้ายอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีพันล้านทำภารกิจอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดก็สมความมาดปรารถนาเด้อให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
โดยเนาะ
โดยเนาะ
โดย
สาธุโดยโดย
เพิ่นให้มาส่ำใดขอให้อันกลับไปหาคือเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
แม่นแม่นแม่นอ่ะก็ซั้นไทเฮาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะจบคลิปไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือ
โดย
แม่น
ภารกิจก็เสร็จสิ้นไปมื้อนี้ก็ได้มอบเงินให้น้องเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถึงมือน้องเพิ่นเรียบร้อยเนาะ
แม่นถึงมือน้องเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก็คืออ้ายเพิ่นนี่ผ่านมาหลายมื้อเติบละเป็นอาทิตย์แหละอาทิตย์กว่าๆละแต่ว่าพ่อแพทย์ก็ยังบ่ได้มามอบให้น้องเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเนาะเนื่องจากบ่มีเวลาและโอกาสนี่แหละพี่น้องเนาะก็บ่พอสิได้มาหาน้องเพิ่นก็เลยมื้อนี้ก็มาพอมีโอกาสแล้วก็มามอบให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าจั่งใดก็อ้ายก็สิขอตัวลากลับก่อนเด้อน้องเด้อจั่งใด
โดย
โดย
ก็สบายดีเนาะน้องล่ะ
สบายด
สบายดี
สบายดี
ี
โดย